ค่ะทุกคนเรียบร้อยแล้วค่ะอาหารเที่ยงไก่ลุยสวนของพี่สมปองนะคะ คือยำไก่ใส่กุ้งแห้งค่ะทำเป็นไก่ลุยสวนเพราะพี่สมปอง ใส่ผักเยอะๆค่ะของคุณสามีก็ไก่ลุยสวนเช่นกันค่ะ ไก่ลุยหัวมัน หัวมันฝรั่งเนาะที่นี่ก็จะเรียกบัตตัดเนาะหัวมันฝรั่ง เป็นน่องไก่เล็กค่ะแล้วก็หัวมันฝรั่งไก่ลุยสวนไก่ลุยหัวมันฝรั่งแล้วก็นี่มีผักแหนมกัน หนึ่งถ้วยน้อยค่ะ มาเลยค่ะมารับประทานด้วยกันค่ะทุกคนไก่ลุยสวนไก่ลุยสวนค่ะทุกคน พร้อมแล้วพร้อมเสิร์ฟนะคะทุกคนมารับประทานด้วยกันนะคะ อาหารพร้อมขึ้นโต๊ะค่ะตอนนี้คุณสามีนั่งรอแล้วค่ะเพราะว่า บ่ายเขาจะต้องไปทำงานไปไม่ได้ทำงานหรอกก็ไปเฝ้าบริษัทของเขาเนาะต้องไปเฝ้าเพราะว่าลูกๆทำงานลูกน้องทำงานเขาก็จะไปเฝ้า พี่สมปองก็อยู่บ้านเมาเมาไปมีงานก็ทำไปไม่มีงานก็งานบ้านงานเรือนนะคะลูกผู้หญิงเนาะ ทำงานกันจิปาถะค่ะทุกคนมาค่ะมารับประทานไก่ลุยสวนด้วยกันค่ะอันนี้ก็จะมี ผักต่างๆค่ะทุกคนเป็นไก่ที่ต้มเปื่อยแล้วเอามาหั่นแล้วก็มาทำน้ำยำค่ะน้ำยำ ของเรานี่แหละค่ะ ยำไปคล้ายเหมือนกับยำซีฟู้ดเรานี่แหละแต่พี่สมปองเอามาทำยำไก่ ทำไก่ลุยสวนใส่ผักเยอะๆจะอร่อยมากค่ะพี่สมปองชอบทำกินค่ะ ของคุณสามีก็ไก่ลุยสวนแต่เป็นน่องไก่ อบใส่หัวมัน ฝรั่งหัวมันฝรั่ง หัวมันฝรั่งของที่นี่จะเรียกบัตตัดพี่สมปองจะตกภาษาอยู่เรื่อยเนาะโอเคนะคะทุกคนมารับประทานด้วยกันค่ะนี่เช่นผักก็จะเป็นผักกาดเป็นผักกาดของทางนี้ค่ะของผักเขาเรียกผักกาดฝรั่งเนาะ ผักกาดฝรั่งซอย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 กับแครอทแล้วก็จะมีน้ำครีมค่ะนี่ค่ะทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมารับประทานด้วยกันค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะมาค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไก่ลุยสวนนะคะทุกคน